นะครับ นี่คือมดนะครับ มด ผู้มีพละกำลังนะครับ ตอนนี้ได้นำอาหารหรือว่าเป็น อ่า ก็อาหารนะครับ เป็นตัวจิ้งจกนะครับจิ้งจก หรือภาษาอีสานก็เรียกว่าบักขี้เกียมอะไรครับ นำไปสู่รังนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็บอกกับ ผู้ท่านไปแล้วว่า การที่จะดำเนินชีวิตของมนุษย์ พละกำลังและสติปัญญานะครับให้ได้เพียงเสี้ยวส่วนของมดนะครับ ทุกคนก็จะดำรงชีวิต อย่าง ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับคิดว่าที่ลากจิ้งจกตัวนี้อยู่ประมาณถ้านับแล้วประมาณ สามถึงสี่สิบ ตัวนะครับไอ้ที่เดินรอบๆนั่นทำพี่หลวงก็ลงทางภาคใต้เรียกทำพี่หลวงนะครับคือทหารนะทหารหรือเปล่าไม่รู้ นี่จากระยะทางนะครับนำเข้าไปสู่รังนะครับเพื่อไปเลี้ยงตัวอ่อนนะครับ นี่คือมดนะครับมด มัน เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังสูงนะครับสัตว์ที่มีพละกำลังมาก มากสามารถจะนำสิ่งของที่น้ำหนักมากกว่าตัวสามเท่านะครับสามเท่า ทำไปได้ครับ ไม่ดูกันนะครับ ทุกวันนี้เรื่องจริง ต้องมีภาพประกอบนะครับ เรื่องจริง ถ้าไม่มีภาพประกอบมันก็จะคล้ายกับเรื่องจริงกึ่งตลกอะไรประมาณนั้นนะครับ มีอะไรมากมายถึงหลังแล้วนะครับ ก็อยู่ใต้ล้อรถ นะครับ นี่คือวงจรชีวิตของมดนะครับ จิ้งจกคนนี้ตายเอง ตายเองครับ ไม่ใช่หมดอายุ ครับตายเอง